ครับวันนี้พูดถึงเรื่องของโอกาสนะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนนิยามโอกาสมันเป็นยังไงล่ะครับสำหรับท่านผู้ชม ถ้าสำหรับทุกคนนะครับ นิยามว่าโอกาสนะครับ มันคือสิ่งที่ทุกคนควรจะได้ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ทุกคนควรจะได้รับอะแล้วทำไมนะครับ คนบนโลกนี้ถึงได้รับโอกาสกันไม่เท่าเทียมกันอะจริงไหมครับ แล้วโอกาสของนิยามแต่ละคนหมายถึงอะไรครับ บางทีอาจจะนิยามนิยามในความหมายว่าเออโอกาสนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ โอกาสอีกแบบนึงก็คืออาจจะเป็นโอกาสที่ได้รับการรักษาตัวเองเพื่อให้สุขภาพดีขึ้น โอกาสอีกแบบนึงคือโอกาสที่คนอื่นต้องมามอบให้เท่านั้นเราถึงจะมารับ เออแล้วมันเป็นยังไงกันหรอ ในความจริงนะครับ โอกาสนะครับในมุมมองของผมนะครับเท่าที่ผมได้เคยได้รับมาหลายอย่าง มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะมามอบให้เราครับ จริงไหมครับว่าบางทีนะครับ มันจะมีบางคนนะครับ มาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะครับ เช่น อาจจะเฮ้ยมึงไปออกกำลังกายกันไหมเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ทำให้เปลี่ยนแปลงพัฒนาสุขภาพตัวเองแล้วนะจริงไหมแต่ถ้ามีโอกาสมาอีกแบบนึงเช่นเฮ้ยมึงมึงลองมาอ่านพอดแคสต์อ่านหนังสือร่วมกับกูดูดิเออกูว่ามันดีว่ะมึงลองมาดิเออหนังสือเล่มนี้ดีอะไรเงี้ยคือใครมาแนะนำอะไรดีๆให้เนี่ยผมว่านี่ก็เป็นโอกาสดีๆแล้วนะใช่เพราะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยจะเป็นผู้ให้โอกาสคนอื่นได้เนี่ยเราต้องหรือเราต้องรับโอกาสจากคนอื่นก่อนอะใช่เรื่องนึงอะเช่นวันเนี้ยเราอะเข้าไปในโซเชียลแล้วเราถ่ายดูอะเราอาจจะไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่แม่งถูกแบบถูกโฉลกหรือถูกชะตากับเราเลยอยากจะอ่านมากแล้วถ้าเราจะคว้าโอกาสคืออยากอ่านหนังสือเล่มเนี้ยโอกาสมันก็อาจจะต้องใช้เงินไงจริงไหมเราก็ต้องควรมีตังไปซื้อหนังสือเล่มนั้นมาอ่านพออ่านปุ๊บก็ได้โอกาสบางอย่างในชีวิตได้แล้วก็เอาไอ้ความรู้ในหนังสือเนี่ยไปพัฒนาชีวิตในด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่านะครับโอกาสอ่ะมันคือสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาชีวิตได้ครับถ้าเรามีโอกาสดีๆมาก็จะทำให้ชีวิตเรานะครับก้าวหน้าและก็ดีขึ้นกว่าเดิมได้อ่ะอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งมาเสนอให้คุณว่าผมอยากจะเออคุณลองร่วมโปรเจกต์นี้หน่อยโปรเจกต์นี้มันดียังไงมันดียังไงมันดีสำหรับคุณยังไงเขามาพูดกับเราอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาเจาะจุดว่าเราเนี่ยได้สิ่งที่ดียังไงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีแต่เรารู้สึกว่าเออเอาไว้ที่หลังเถอะเออเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวไว้ก่อนนู่นนี่นั่นนะครับก็จะไม่ได้โอกาสนั้นเห็นไหมแต่กับอีกคนนึงคือแบบว่าเออเสนอแบบเดียวกันเลยความต้องการเหมือนกันเลยแต่อีกคนนึงคิดความคิดแตกต่างจากจากเรานะจากคนที่พูดเมื่อกี้ว่าเออแม่งขอเอาไว้สักตั้งนึงลองดูลองเอาโอกาสเนี้ยมาพัฒนาตัวเองดูก่อนไหมคือลองศึกษาดูก่อนแล้วกันมันจะดีไม่ดีไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันไม่ดีกูก็ขอทิ้งอะไรเงี้ยไม่ดีก็ขอเลิกทำก็แค่นั้นแต่ขอลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีผมคิดว่านะคนสองคนเนี้ยแตกต่างกันอย่างเดียวคือคนนึงอ่ะเขารู้สึกเปิดรับโอกาสใหม่ๆไง เพราะไอ้คนแรกเนี่ยมันปิดโอกาสตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่เขาเสนอมา แต่คนที่สองคือคนที่เปิดโอกาสแม้จะยังไม่มั่นใจว่ามันจะสำเร็จได้หรือว่ามันจะพัฒนาตัวเองได้ไหมแต่ก็ลองดูสุดท้ายคนที่สองเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า เออจะมีโอกาสพัฒนาตัวเองได้มากกว่า เห็นไหมครับว่าโอกาสมันขึ้นอยู่กับคนจริงๆนะครับทั้งผู้รับและผู้ให้นะครับถ้าผู้ให้นะครับไม่ให้โอกาสเราเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าผู้ให้ให้แล้วแล้วแล้วเราไม่รับเนี่ยมันก็ถือว่าเรานะครับ เป็นผู้รับที่ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไง จริงไหมครับ เออทั้งหมดเนี่ยผมมองว่านะครับถ้าคุณจะมองว่าโอกาสนะเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือพัฒนาตัวเองได้เนี่ย แนะนำนะครับไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามถ้าคุณคิดว่ามันดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้ายุ่งด้วยแล้วมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ย หรือมันมีความเสี่ยงน้อยมากอะเสี่ยงไปก็ไม่เป็นไรเนี่ย เออก็ให้ลองดูครับเช่นสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยเช่นเราอ่านหนังสือเนี่ยก็เป็นโอกาสดีๆที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วทำให้เรามีความรู้มากขึ้นพอเรามีความรู้มากขึ้นเราก็สามารถเอาความรู้เนี่ยครับไป เจอโอกาสดีๆได้โดยที่เราไม่โดนหลอกครับอืมประมาณนี้แหละครับ โอกาสก็ประมาณนี้นะครับในแง่มุมผมนะครับวันนี้ผมมาแค่แชร์แบ่งปันนะครับจากประสบการณ์ของผมว่าโอกาสดีๆที่ผมได้รับไว้เนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตผมดีขึ้นได้จริงๆตั้งแต่ mindset ความรู้ความคิดนะครับ เออที่ทุกวันนี้ผมเป็นคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็พูดได้ขนาดนี้ได้ก็เพราะว่าผมมารับโอกาสดีๆมาตอนแรก อ่าเพราะนั้นโอกาสเนี้ยจะไม่ได้สร้างเงินเราตั้งแต่แรกแต่สร้างสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงก็รับมันไว้เถอะครับ อืม มานี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ให้เพื่อนดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้ดีมากนะครับถ้าใครนะครับรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอกาสที่กำลังเข้ามาในตัวเองเนี่ยมันดีแต่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วไม่กล้าไม่กล้าที่จะออกไปรับโอกาสใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เปิดรับนะครับ สำหรับใครนะครับรู้สึกว่าอยากนะครับสอบถามหรือปรึกษาผมนะครับก็สามารถถามในเรื่องทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องของ mindset ความคิดนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองไงนะครับทักไปได้เลยครับมีปัญหาอะไรผมพร้อมช่วย